าก <laughs> เออ ง่ายก็สตรีมหลายเท่านะครับ นั่นแหละผมถึงบอกว่า อย่าเพิ่งไปปิด นั่นนะมันก็เลยเป็นปัญหา จบไปแล้วก็ทำคือเก่านั่นน่ะ เหรียญบ่วิ่ง แปดเดือน ยากก็ยาก พอจบมาแล้ว เอ้าเหรียญก็บ่วิ่งเนื่องจากว่า ยอดวิวของคลิปสต็อกคลิปเจ้าของนั่นบ่มีผู้เบิ่งทางระบบคัดเลือกเข้ามา ให้ตั้งค่าโปรแกรม โบนัสประสิทธิภาพ ดีนะครับ ถ้าถือระบบเลือกเข้ามาให้ตั้งค่า เนื่องจากภาพคมชัด สวยๆงามๆนั่นเอามาลงบัดนี้ นั่นน่ะมันง่ายอยู่นะครับ ง่ายกว่าสตรีมว่า โปรแกรมโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยมันสร้างรายได้ง่ายนะครับ แค่เราเอาภาพนิ่งลงไปโพสต์นะครับ ภาพสวยๆงามๆนี่แหละเราถ่าย คลิปนี้ก็สิมา เว้าถึงโปรแกรม โบนัสประสิทธิภาพเนาะครับ และหลายๆท่านอาจสิถูก คลิปเลี้ยวคลิปหยังให้มันยากนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านสตรีมเป็นเหรียญเป็นรายได้ให้เราทั้งเบิดนะครับ วิดีโอที่เป็นสาธารณะทั้งเบิดนั่นล่ะ เพิ่นก็มาคิดเป็นรายได้ทั้งเบิดนะครับ ซึ่งก็ง่ายมั้ง นั่นน่ะมันก็เลยเป็นปัญหา จบไปแล้วก็ทำ คือเก่านั่นน่ะ เหรียญบ่วิ่ง ว่า โปรแกรมโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยมันสร้างรายได้ง่ายนะครับ แค่เราเอาภาพนิ่งลงไปโพสต์นะครับ ภาพสวยๆงามๆนี่แหละเราถ่ายไป ก็เอามาโพสต์ ถ้ามีคนมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หลายๆเหรียญเราก็สิวิ่งครับ เราบ่ต้องไปเฮ็ดไอ้เหรียญเป็นรายได้ให้เราทั้งเบิดนะครับ วิดีโอที่เป็นสาธารณะทั้งเบิดนั่นล่ะ เพิ่นก็มาคิดเป็นรายได้ทั้งเบิดนะครับ ซึ่งก็ง่ายมากทางระบบคัดเลือกเข้ามา ให้ตั้งค่าโปรแกรม โบนัสประสิทธิภาพ ดีนะครับ ถ้าถือระบบเลือกเข้ามาให้ตั้งค่า เนื่องจากไลฟ์สดก็มีรายได้นะครับไลฟ์สดขึ้นมา ขึ้นมาไลฟ์สดก็มีรายได้มาก <laughs> เออ ง่ายก็สตรีมหลายเท่านะครับ นั่นแหละผมถึงบอกว่า อย่าเพิ่งไปปิด เพิ่งเอามาทดลองใช้ เป็นฟีเจอร์ใหม่นั่นนะ คลิปนี้ก็สิมา เว้าถึงโปรแกรม โบนัสประสิทธิภาพเนาะครับ และหลายๆท่านอาจสิถูก คลิปเลี้ยวคลิปหยังให้มันยากนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านสตรีมไปเลยเด้อ พากันเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะครับ คลิปเรียวคลิปหยังให้มันยากนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านสตรีมไปแล้วทางระบบคัดเลือกเข้ามา ให้ตั้งค่าโปรแกรมโบนัสประสิทธิภาพ ดีนะครับ ถ้าถือระบบเลือกเข้ามาให้ตั้งค่า เนื่องจากถ้ามีคนมาโต้ตอบมาคอมเมนต์ ยอดวิว ยอดคอมเมนต์ ยอดกดไลค์กดแชร์ เพิ่นก็มาคำนวณเป็นเหรียญเป็นรายได้ให้เฮาทั้งเบิดนะครับ วิดีโอที่เป็นสาธารณะทั้งเบิดนั่นล่ะ เพิ่นก็มาคิดเป็นรายได้ทั้งเบิดนะครับ ซึ่งก็ง่ายมากไปก็เอามาโพสต์ถ้ามีคนมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หลายๆเหรียญเฮาก็สิวิ่งครับเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดไอ้เหรียญเป็นรายได้ให้เฮาทั้งเบิดนะครับ วิดีโอที่เป็นสาธารณะทั้งเบิดนั่นล่ะ เพิ่นก็มาคิดเป็นรายได้ทั้งเบิดนะครับ ซึ่งก็ง่ายมากก็เลยคัดเลือกเอาชาวครีเอเตอร์หลายๆท่านอาจสิได้รับคัดเลือกเข้าไป ให้ตั้งค่าโปรแกรมนี้นะครับ ผมก็ภาพคมชัด สวยๆงามๆนั่นเอามาลงแบบนี้ นั่นนะมันง่ายอยู่นะครับ ง่ายกว่าสตรีมไลฟ์สดก็มีรายได้นะครับไลฟ์สดขึ้นมาขึ้นมาไลฟ์สดก็มีรายได้โหมดมืออาชีพผู้ใดก็อย่าเพิ่งท้อแท้เข้ามาในอนาคตเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เครื่องมืออิหยังมาแหน่นะครับ โปรแกรมเอ่อโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยเพิ่นผ่านเลี้ยวไปจังซี่บางทีก็มันเฮ็ดยากกฎเกณฑ์มันหลายเนาะบางคนก็ผ่านสตรีมไป จบไปแล้วกว่าสิจบเจ็ดเดือนนั่นน่ะมันก็เลยเป็นปัญหา จบไปแล้วก็ส่ำคือเก่านั่นน่ะเหรียญบ่วิ่งว่าโปรแกรมโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยมันสร้างรายได้ง่ายนะครับ แค่เฮาเอาภาพนิ่งลงไปโพสต์นะครับ ภาพสวยๆงามๆนี่แหละเฮาถ่ายเด้อพากันเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ โหมดมืออาชีพผู้ใดก็อย่าเพิ่งท้อแท้เข้ามาในอนาคตเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เครื่องมืออิหยังมาแหน่นะครับ โปรแกรมเอ่อโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยเพิ่นเด้อพากันเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับแปดเดือน ยากก็ยากพอจบมาแล้วเอ้าเหรียญก็บ่วิ่งเนื่องจากว่ายอดวิวของคลิปสต็อกคลิปเจ้าของนั่นบ่มีผู้เบิ่งเหรียญเป็นรายได้ให้เฮาทั้งเบิดนะครับวิดีโอที่เป็นสาธารณะทั้งเบิดนั่นล่ะเพิ่นก็มาคิดเป็นรายได้ทั้งเบิดนะครับ ซึ่งก็ง่ายมากเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดได้โบนัสประสิทธิภาพเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ เนื่องจากว่าโบนัสประสิทธิภาพเนี่ย มันสิโหมดมืออาชีพผู้ใดก็อย่าเพิ่งท้อแท้เข้ามาในอนาคตเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เครื่องมืออิหยังมาแหน่นะครับ โปรแกรมเอ่อโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยเพิ่นเด้อพากันเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ทางระบบคัดเลือกเข้ามา ให้ตั้งค่าโปรแกรม โบนัสประสิทธิภาพ ดีนะครับ ถ้าถืกระบบเลือกเข้ามาให้ตั้งค่า เนื่องจากเป็นหลายเท่านะครับเพราะพี่น้องนั่นแหละเป็นโอกาสดีแล้ว ถ้าผู้ใดได้รับคัดเลือกเข้าไปเนาะ ผมก็ได้รับคัดเลือกเข้าไปตั้งค่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าท้อเด้อ พากันเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะครับ ถ้ามีคนมาโต้ตอบมาคอมเมนต์ ยอดวิว ยอดคอมเมนต์ ยอดกด ไลค์กดแชร์ เพิ่นก็มาคำนวณเป็นหลัก <laughs> เออ ง่ายก็สตรีมหลายเท่านะครับ นั่นแหละผมถึงบอกว่า อย่าเพิ่งไปปิด ถ้ามีคนมาโต้ตอบมาคอมเมนต์ ยอดวิว ยอดคอมเมนต์ ยอดกด ไลค์กดแชร์ เพิ่นก็มาคำนวณเป็น คลิปเลี้ยวคลิปหยังให้มันยากนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านสตรีมไปเลยถ้ามีคนมาโต้ตอบมาคอมเมนต์ ยอดวิว ยอดคอมเมนต์ ยอดกด ไลค์กดแชร์ เพิ่นก็มาคำนวณเป็น คลิปเลี้ยวคลิปหยังให้มันยากนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านสตรีมไปเป็นหลายเท่านะครับเพราะพี่น้องนั่นแหละเป็นโอกาสดีแล้ว ถ้าผู้ใดได้รับคัดเลือกเข้าไปเนาะ ผมก็ได้รับคัดเลือกเข้าไปตั้งค่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าท้อ นั่นนะมันก็เลยเป็นปัญหา จบไปแล้วก็ทำ คือเก่านั่นน่ะ เหรียญบ่วิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดได้ โบนัสประสิทธิภาพเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ เนื่องจากว่าโบนัสประสิทธิภาพเนี่ย มันสิ คลิปนี้ก็สิมา เว้าถึงโปรแกรม โบนัสประสิทธิภาพนะครับ และหลายๆท่านอาจสิถืก นั่นนะมันก็เลยเป็นปัญหา จบไปแล้วก็ทำ คือเก่านั่นน่ะ เหรียญบ่วิ่ง มาก <laughs> เออ ง่ายก็สตรีมหลายเท่านะครับ นั่นแหละผมถึงบอกว่า อย่าเพิ่งไปปิด นั่นนะมันก็เลยเป็นปัญหา จบไปแล้วก็ทำ คือเก่านั่นน่ะ เหรียญบ่วิ่ง ได้ตั้งค่าแล้วล่ะ ซึ่งผมก็มองว่าว่ามันง่ายกว่า ถ่ายภาพนิ่ง ไปถ่ายไสก็ได้ก็ให้เป็นภาพงามๆ เพิ่งเอามาทดลองใช้ เป็นฟีเจอร์ใหม่นั่นนะถ่ายไป ก็เอามาโพสต์ ถ้ามีคนมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หลายๆ เหรียญเฮาก็สิวิ่งครับ เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดไอ้ทางระบบคัดเลือกเข้ามา ให้ตั้งค่าโปรแกรม โบนัสประสิทธิภาพ ดีนะครับ ถ้าถืกระบบเลือกเข้ามาให้ตั้งค่าเนื่องจาก <laughs> เออ ง่ายก็สตรีมหลายเท่านะครับ นั่นแหละผมถึงบอกว่า อย่าเพิ่งไปปิด ถ้ามีคนมาโต้ตอบมาคอมเมนต์ ยอดวิว ยอดคอมเมนต์ ยอดกด ไลค์กดแชร์ เพิ่นก็มาคำนวณเป็นรายไป ก็เอามาโพสต์ ถ้ามีคนมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หลายๆ เหรียญเฮาก็สิวิ่งครับ เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดไอ้เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดได้ โบนัสประสิทธิภาพนี่ถือว่าดีมากนะครับ เนื่องจากว่าโบนัสประสิทธิภาพเนี่ย มันสิ นั่นนะมันก็เลยเป็นปัญหา จบไปแล้วก็ทำคือเก่านั่นน่ะ เหรียญบ่วิ่ง คลิปเลี้ยวคลิปหยังให้มันยากนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านสตรีมไปแล้วผ่านเลี้ยวไปแล้วจังซี่บางทีก็ มันเฮ็ดยากกฎเกณฑ์มันหลายเนาะ บางคนก็ผ่านสตรีมไป จบไปแล้วกว่าสิจบเจ็ดเดือน เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดได้ โบนัสประสิทธิภาพนี่ถือว่าดีมากนะครับ เนื่องจากว่าโบนัสประสิทธิภาพเนี่ย มันสิ คลิปเลี้ยวคลิปหยังให้มันยากนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านสตรีมไปแล้วผ่านเลี้ยวไปแล้วจังซี่